พร้อมเล่นแล้ว
ถอยหลังสุด
เก้า Lucky Lucky สิบสอง ใช้การ์ดช่วยจ่าย ฮ่าฮ่าตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เจ็ด ฮ่าฮ่า แปด Lucky ห้า
ใช้การ์ดเปลี่ยนเป็นลบ อย่าเอาเงินฉันไป
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด Lucky
ใช้การ์ดช่วยจ่ายสองเท่า
ใช้การ์ดยกเลิก
อย่าแกล้งฉันเลย
สิบเอ็ด Lucky Lucky สิบ Lucky ตาฉันแล้ว สิบ
รับเงินเดือน
รับการ์ดเพิ่ม ได้แต้มเบิ้ลแปด ฮ่าฮ่า สาม เก้า ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ตาฉันแล้ว แปด Lucky ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดยกเลิก ฮ่าฮ่า ห้า ฮ่าฮ่า สี่ ตาฉันแล้ว แปด เก้า ใช้การ์ดแบ่งเงิน Lucky Lucky สอง ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
รับเงินเดือน
รับการ์ดเพิ่ม ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
ใช้การ์ดแบ่งเงินสองเท่า
เก้า
ใช้การ์ดแบ่งเงินสองเท่า
Lucky สี่ ห้า ฮ่าฮ่า ตาฉันแล้ว สาม ใช้การ์ดช่วยจ่าย
ใช้การ์ดเพิ่มเงิน
ใช้การ์ดช่วยจ่าย ใช้การ์ดช่วยจ่าย